เราก็มาดูเรื่องต่อไปคือเป็นโรคแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ Alzheimer disease Alzheimer disease นี่ก็พบมา100กว่าปีนะครับ โดย professor ทาง neuropsychiatry ชาวออสเตรียนะครับ ชื่ออัลไซเมอร์นะครับนี่ก็เป็นรูปของ professor อัลไซเมอร์นะครับ นี่ก็เป็นรูปของคนไข้คนแรกที่ถูก describe ว่าเป็นอัลไซเมอร์เมื่อ100กว่าปีก่อนนะครับ คืออกุสตีดีเทอร์สนะครับ ปัจจุบันก็มีคนที่เรารู้จักกันดีนะครับ ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ ว่าเป็นประธานาธิบดีเรแกนหรือดาราใหญ่คือชาลตันเฮสตันทั้งสองคนนี้ก็ในที่สุดก็ suffer ต่อเรื่องของ Alzheimer disease บางคนก็อาจจะคิดว่าพวกนี้มันใช้สมองมากมั้งทำให้เกิดอัลไซเมอร์ยิ่งใช้มากก็เสื่อมเสื่อมเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับเผอิญคนพวกนี้เป็นคนดัง เมื่อเกิดอัลไซเมอร์ก็เลยคนก็เลยรู้ ความจริงการใช้สมองหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้วนะครับหรือเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยเป็นตัวเป็น protective นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอัลไซเมอร์แต่คน พวกนี้เผอิญเป็นคนดังแล้วเกิดโรคมันก็เลยคนรู้จักก็เลยบางคนเข้าใจผิดว่าใช้สมองมากยิ่งเหมือนกับรถอ่ะคือใช้มากทำให้เสื่อมเร็ว แต่ไม่ใช่สมองมันไม่ใช่นะครับ สมองเราอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าแม้เรามีอายุมากขึ้นเนี่ยก็มีการปรับตัวต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แล้วไม่เกิด stress ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เป็นการป้องกันโรคได้ไม่ใช่ทำให้เกิดโรคนะฮะ เรามาดูนะครับเวลาคนไข้เกิด Alzheimer disease นะครับ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับต่างๆนะครับ เช่นสมองในเรื่องของภาพรวมๆของสมองก็เห็นสมองเหี่ยว โพรงสมองโตขึ้น ในแง่ของการดูทางกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นมี amyloid plaque ซึ่งเป็น pathology สำคัญนะครับ มี neurofibrillary tangles มีการเปลี่ยนแปลงทางหลอดเลือดที่เราเรียก amyloid angiopathy การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นก็จะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ neurotransmitter อย่างที่อาจารย์นิพนธ์ได้พูดถึงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ acetylcholine system แล้วก็ระบบอื่นๆด้วย ทำให้ metabolism ต่างๆ ของสมองเสียไป ก็ทำให้เกิดกลุ่มอาการต่างๆของอัลไซเมอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสมองคนปกตินะครับ เราก็จะเห็นเนื้อสมองก็เยอะนะครับ ร่องสมองนี่ก็ไม่ใหญ่นะครับ โพรงสมองก็มีขนาดปกติ เมื่อเกิดอัลไซเมอร์เกิดขึ้นเนี่ย ร่องสมองที่เราเรียกว่าเป็น sulci นี่ก็ขยายใหญ่ขึ้น ventricle ก็จะโตขึ้นสมองก็จะเหี่ยวลงไปเทียบกับของคนปกติอายุเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะเป็นทั่วๆสมอง แต่ว่าจะเริ่มบางบริเวณของสมองก่อนนะครับ บริเวณ temporal lobe แล้วก็ลามไปจากด้านหลังไปสู่ด้านหน้า นั้นการที่เรารู้ sequence ของการที่ มีการเหี่ยวของสมองจาก temporal lobe แล้วค่อยลามไปเนี่ยก็จะทำให้เรารู้การดำเนินโรคของโรคอัลไซเมอร์นะครับ จะเริ่มด้วย memory ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มี spatial disorientation มีเรื่องของการใช้ภาษา แล้วในที่สุดก็เมื่อ involve frontal lobe ก็จะมีเรื่องของพฤติกรรม ก็เป็นไปตาม sequence สมองฝ่อจากสาเหตุอื่นๆ บางทีมันเป็นเริ่มที่ตำแหน่งอื่นๆก่อนนะครับ เช่นใน frontotemporal ก็เริ่มด้วย frontal lobe ก่อน พวกนี้ก็มี behavior นำมาก่อน แล้วค่อยมีเรื่องของ memory ตามมา งั้นการที่เราสามารถซักประวัติ หรือว่าประเมินคนไข้ว่ามีอาการอะไรนำมาก่อนนำตามมาทีหลังเนี่ยก็จะสามารถช่วยเราในการวินิจฉัยอาการทางคลินิกได้นะครับ นี่ก็เป็น pathology อีกอันที่เราอาจจะพบในอัลไซเมอร์แต่ไม่พบบ่อย คือการเปลี่ยนแปลงในหลอดเลือด อย่างที่ผมเรียนให้ทราบที่เราเรียกเป็น amyloid angiopathy พวกนี้ทำให้เกิดหลอดเลือดแตกได้นะครับ เราเรียกเป็น lobar hemorrhage แต่ส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือสมองฝ่อสมองเหี่ยว แล้วก็มี พยาธิวิทยา change ต่างๆ อย่างที่ผมกล่าวให้ทราบนะครับ นี่ก็เป็น hallmark ของโรคนะครับ มี 2 เรื่องในแรกของการดูทางกล้องจุลทรรศน์ ก็มีเรื่องของ neuritic plaque และก็เรื่องของ neurofibrillary tangles นะครับ พวกนี้ในเรื่องของ neuritic plaque นี่และ neurofibrillary tangle ที่ก็เป็น hallmark ของ disease ในเรื่องของ neuritic plaque นะครับหรือ amyloid plaque นี่ก็เกิดจาก extracellular plaque ซึ่งประกอบด้วย amyloid substance นะครับ ส่วนเรื่องของ neurofibrillary tangle ก็เป็น intraneural inclusions เกิดจาก hyperphosphorylated tau เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งสองอย่างเนี่ยปัจจุบันเราทราบ cascade พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ถึงสาเหตุแน่นอน ปัจจัยทั้งเรื่อง genetic environment ต่างๆ อย่างที่ผมกล่าวแล้วก็คงจะมีส่วน แล้วความสัมพันธ์ระหว่าง2 pathology นี้เราก็ยังไม่ทราบแน่นอนนะครับ ก็มีคนตั้ง hypothesis ต่างๆ อยู่เยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบความสัมพันธ์แน่ชัดนะครับ ก็จะเห็นว่าโรคอัลไซเมอร์ในปัจจุบันแม้ว่าเรารู้ cascade ต่างๆ รู้ pathology รู้ neurotransmitter change ต่างๆ ก็เป็นโรคที่เรายังรักษาไม่หายนะครับ เพราะเรายังไม่รู้แจ้งในทุกสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็จะพูดนิดหน่อยนะครับ เรื่องของ plaque นะครับ พวกนี้ก็เกิดจากการที่มีเพปไทด์เล็กๆนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น beta amyloid peptide นะครับ ธรรมดา beta amyloid เนี่ยนะครับมันเป็นโปรตีนนะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ ผนังของเซลล์เรียกว่า amyloid precursor protein ซึ่งมีความสำคัญในแง่ของการเจริญเติบโตของ neuron survival และก็ response ต่อเรื่องของ injury ต่างๆ คนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันมีการผิดปกติของการตัดแบ่งโปรตีนอันนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดเป็น fragment ต่างๆ แล้ว fragment ต่างๆเนี่ยรวมกันก็กลายเป็น beta amyloid นะครับ การตัดแบ่งไอ้โปรตีน amyloid precursor protein ก็อาศัยเอนไซม์ต่างๆ ก็คือ A alpha beta และ gamma secretase นะครับ ตัวที่ cleavage amyloid precursor protein โดย beta และ gamma secretase เนี่ยจะทำถ้า cleavage โดย process นี้มากก็จะทำให้เกิด Alzheimer disease ได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันถ้าเรารู้มีความรู้ตรงนี้ก็จะเห็นว่ายาในการรักษา ส่วนหนึ่งก็จะมุ่งเน้นไว้เรื่องการปรับเปลี่ยนเอนไซม์ตรงนี้นะครับ ในตัวหลังจากมี amyloid beta fragment เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะเป็น soluble นะครับที่เราเรียกเป็น oligomer ในส่วนที่เป็น oligomer นี่ก็จะทำให้เกิด neuronal และก็ synaptic dysfunction ต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดอาการต่างๆ แล้วตัว oligomer เองเขาก็เชื่อว่าอาจจะไปกระตุ้นให้เกิด tau ซึ่งเป็นอีก pathology หนึ่งนะครับโดยกระตุ้นให้เกิด hyperphosphorylation เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็น amyloid precursor protein ปกติ ซึ่งอยู่ที่ผนังเซลล์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เกิด cell growth cell function ต่างๆ และก็ repair เมื่อมีการตัดแบ่งไอ้ตัว amyloid precursor protein ออกเป็น fragment เล็กๆนะครับ โดยเอนไซม์ต่างๆ อย่างที่ผมกล่าวแล้วนะครับ ถ้าเกิดการตัดแบ่งที่ผิดปกติก็จะทำให้เกิด amyloid plaque เกิดขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ tau protein นะครับ หรือว่า เรื่องของไอ้ neurofibrillary tangles นะครับ อันนี้ก็เป็น pathology อีกอันหนึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ในคนปกติเนี่ยเราจะมีระบบใน neuron ที่เราเรียกว่าเป็น cytoskeleton นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ microtubule คือเป็นท่อเล็กๆ ซึ่งมีส่วนที่จะไปนำลำเลียงอาหารโมเลกุลต่างๆ ภายในเซลล์นะครับ แล้วก็มีตัว tau protein นะครับซึ่งไป stabilize microtubule ให้ทำงานได้เป็นปกตินะครับ microtubule tau protein นี่ก็มีการ phosphorylation ปกติทำให้เกิดโปรตีนที่เรียกเป็น microtubule associated protein นะครับ ในคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย tau protein นี่มันจะเกิด hyperphosphorylation นะครับทำให้มันแตกเป็น fragment แล้วก็รวมกันเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น neurofibrillary tangles นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ microtubule ปกติมี tau protein อยู่ที่ stabilize neurotubule ในคนไข้ที่เป็นโรคนะครับ พวกนี้ก็จะเกิด fragmentation form เป็น inclusion body ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องของ neurofibrillary tangles นะครับ เรื่องของ การสะสมของ beta amyloid protein นะครับ พวกนี้ก็จะทำให้เกิด microglia ไปกระตุ้น microglia microglia ก็เป็นเซลล์ชนิดหนึ่งในระบบประสาทนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ inflammation นะครับ แล้วก็ไปทำให้เกิด synaptic dysfunction ต่างๆ อย่างที่ผมกล่าวนะครับ แล้วตัวอันนี้ก็ไปกระตุ้นให้เกิดเรื่องของ neuronal damage แล้วก็เรื่องของ neurofibrillary tangles ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไดอะแกรมนะครับ พวกอัลไซเมอร์มันมีทั้งกลุ่มที่เป็น genetic แล้วก็มี sporadic นะครับ พวกนี้ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงใน amyloid protein production มี aggregation กระตุ้นให้เกิด inflammation นะครับทำให้เกิด กระตุ้นต่อไปยังในเรื่องของ tau protein ทำให้เกิด hyperphosphorylated tau แล้วก็ทำให้เกิด cell degeneration เซลล์ตายทำหน้าที่ไม่ได้ แล้วก็เกิด dementia ในที่สุดนะครับ ตรงบริเวณที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ที่เอฟเฟกโดยโรคก่อนก็คือบริเวณ Basal forebrain cholinergic system อย่างที่อาจารย์นิพนธ์พูดคร่าวๆนะครับนั้นคนไข้พวกนี้จะขาดอะซิลโคลีนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่อง memory เป็นอาการเด่นในระยะแรกนะครับ อันนี้ก็เป็น histology เทียบเซลล์ในบริเวณระหว่าง control ซึ่งมีเซลล์ปกติกับคนที่เกิดอัลไซเมอร์นะครับซึ่งมีจำนวนเซลล์บริเวณนี้ลดลงบริเวณที่เรียกว่าเป็น nucleus basalis of Meynert นะครับ อันนี้ก็เป็น pathology ซึ่ง amyloid อย่างที่ผมชี้ให้ดูในเรื่องของ CNS bleeding นะครับ แต่ไอ้ mechanism ในการเกิดเนี่ยเขายังมีการศึกษาในส่วนนี้ไม่มากนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง MRI ซึ่งมัน correspond กับ pathology ที่เราพบนะปัจจุบันเรามี imaging ที่ดี แล้วก็สามารถ demonstrate โดยไม่ต้องไปดู gross pathology ของ brain ก็จะพบมี temporal atrophy ในระยะแรกนะครับ ในเรื่องของ view อันนี้นะไปเป็นแล้วก็ view sagittal plane ก็เห็นเช่นเดียวกันคือ temporal lobe นี่มันก็จะเหี่ยวไปก่อน ventricle ก็โตเหมือนกับเราที่เห็นใน brain cutting อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ amyloid นะครับ ถ้าเป็นเล็กๆเราก็เห็นมีจุดเลือดออกเล็กๆ เนื่องจากมันมีหลอดเลือดที่ผิดปกตินะครับ หรือถ้ามันเกิด bleeding ใหญ่ก็จะเห็นเป็น hematoma นะครับ ก็เป็นลักษณะของ lobar hemorrhage ที่เราพบในคนไข้ที่เป็น Alzheimer disease เนื่องจากเขาก็มี pathology พยาธิสภาพในหลอดเลือด อันนี้ก็เป็นลักษณะทางพยาธิสภาพนะครับ หลังจากพยาธิสภาพเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงก็จะ เป็นไปล้อกับพยาธิสภาพและตำแหน่งต่างๆ ที่เกิดพยาธิสภาพนะครับ ในระยะแรกนี่เนื่องจากมันเป็น involve temporal lobe นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ short term memory ก่อน มีความผิดปกติในการที่เราคิดคำพูดไม่ออกนะครับ การตัดสินหรือ plan ปัญหาต่างๆ ก็เริ่มลดลงนะครับ remote memory เนี่ยยังดี บางคนจะเห็นว่าคนไข้เริ่มมีอัลไซเมอร์เนี่ยจำแต่เรื่องเก่าๆได้ต้องสมัยเด็กๆ สมัยหนุ่มๆแต่เรื่องใหม่ๆจำไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เนื่องจากระยะแรกนี่มันยังไม่ได้ involve frontal lobe เรื่องของ behavior ต่างๆ การเข้าสังคมก็ยังดูปกตินะครับ เมื่อคนไข้เป็นมากขึ้นนะครับไอ้ memory เด็กสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนไปในระยะแรกนี่ก็จะเป็นมากขึ้นนะครับ คนไข้เริ่มสมาธิเสียไปนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยหรือเป็นโรค เริ่มมี ความเข้าใจผิดนะครับ มี hallucination เกิดขึ้น การควบคุมอารมณ์ต่างๆ ก็จะไม่ได้ปกติ เริ่มมีการวุ่นวายเกิดขึ้น เริ่มมี sleep disturbance มีอาการทางจิตเวชเพิ่มขึ้นทีละน้อย เรื่อง depression เดินเพ่นพ่านนะครับ ถ้าเป็นมากก็อาการทางจิตเวชก็จะรุนแรงขึ้นนะครับ ในที่สุดคนไข้ก็จะไม่พูดนะครับ อุจจาระปัสสาวะเองไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงทางมอเตอร์ต่างๆ เช่น myoclonus หรือ epileptic seizure เกิดขึ้นได้ ระยะหลังนี่ก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ก็ต้องมี caregiver นะครับ เรามาดูการศึกษาทางระบาดวิทยาว่ามีปัจจัยเสี่ยงในคนคนหนึ่งที่จะทำให้เกิดอัลไซเมอร์ และมีปัจจัยในการป้องกันหรือไม่นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เรา ได้ มีแนวคิดเกี่ยวกับการรักษาป้องกันนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยเนื่องจากโรคเนี่ยเรายังไม่รู้สาเหตุแน่นอน เราก็ต้องไปดูปัจจัยเสี่ยงว่าเราจะหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้ไหมหรือว่าเราจะไปเสริมปัจจัยที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คล้ายๆกับปัจจัยเสี่ยงหรือปัจจัย ที่ทำให้เกิด MCI หรือเปลี่ยน MCI เป็นอัลไซเมอร์เช่นเดียวกันนะครับ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของยีนนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบ ปัจจุบันเราก็ทราบว่ามี mutation ของยีนบางตัวที่ทำให้เกิดอัลไซเมอร์นะครับ ถ้ามี mutation ของยีน เรื่อง presenilin 1 presenilin 2 นะครับ หรือ mutation ของ amyloid precursor protein เหล่านี้นะครับ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดอัลไซเมอร์ในคนที่มีอายุน้อยนะครับ อาจจะต่ำกว่า 60 อัลไซเมอร์ส่วนใหญ่ก็จะพบในคนเกิน 60 ไปแล้วนะครับ ถ้ามีอายุน้อยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก mutation ของยีน ในคนไข้ที่เป็น trisomy 21 นะครับ หรือว่าดาวน์ซินโดรม ที่เรารู้จักกันดีนะครับ พวกนี้ก็มีเมื่ออายุมากขึ้นจะมี pathology ของอัลไซเมอร์ได้มากนะครับ Genetic อีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคแต่ไม่ได้เกิดโดยตรงนะครับ เป็นปัจจัยเสี่ยงคือ ApoE4 gene นะครับเราพบว่าระหว่างคนไข้ที่มีอัลไซเมอร์ disease เนี่ย 40-80%เนี่ยจะมี ApoE4 ยีนอยู่นะครับ ทำให้คนที่มี ยีนเหล่านี้ predispose ต่อการเกิดโรคมากถึง 15 เท่าของคนปกตินะครับ แต่ก็จะมียีนตัวอื่นๆที่เรายังไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของยีนต่างๆ ที่ผิดปกติไปนะครับ ที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ใน mutation ต่างๆทำให้เกิดการสร้าง amyloid protein ที่ผิดปกติในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ นั่นคือปัจจัยเสี่ยงโดยตรงนะครับ คือเป็น genetic mutation หรือ genetic predisposing พวก ApoE4 gene คนไข้ที่ไม่มี ปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นนะครับ ถ้ามี family history เอง พวกนี้ก็มีอัตราเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่จะน้อยกว่าในคนที่มี ApoE4 gene หรือคนไข้ที่มี mutation ของยีนอื่นๆ คนเรามีอายุมากขึ้น หรือคนที่เป็นเพศหญิงก็มีโอกาสเกิดอัลไซเมอร์มากขึ้น นอกจากนั้นคนที่มี brain reserve น้อยนะคือคนที่เคยมีประวัติ head injury เมื่อเกิด head injury เกิดขึ้นก็จะทำให้เซลล์สมองส่วนหนึ่งเสียไปนะครับ ก็ทำให้ reserve ใน brain เนี่ยลดลงเมื่อคนเรามีอายุมากขึ้นอย่างที่เรียนให้ทราบคือเซลล์มันก็ตายไปนะครับ ถ้าเรามีเซลล์จำนวนน้อยอยู่จากเกิดการที่เราเคยมี head injury หรือการที่เราเกิดมามี head circumference เล็ก หรือ brain size ที่เล็กเนี่ยก็เป็นการที่ predispose ต่อการเกิดอัลไซเมอร์นะครับ อื่นๆก็คือปัจจัยตัวนี้สำคัญนะครับ พวกนี้คือ depression การที่มี stress มากนะครับ หรือการที่เราไม่ได้มี intellectual activity ไม่มี physical activity อายุมากแล้วไม่ได้มีสังคม ไม่มี social interaction หรือขาดการพักผ่อน พวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์นะครับ ปัจจัยพวกนี้จะเห็นว่าเราบางอันเนี่ยเราป้องกันหรือรักษาได้ เช่น depression ลด stress นะครับ หรือว่าปรับเรื่องของ intellectual activity มี physical activity social interaction หรือว่ามีการพักผ่อน ไอ้เรื่อง low intelligence หรือ low education พวกนี้คงจะปรับไม่ได้นะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นมาเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แต่เห็นว่าปัจจัยเสี่ยงหลาย ๆ อย่างก็เป็นสิ่งที่เรา ป้องกันได้ ถ้าคนชอบถามว่าโรคอัลไซเมอร์นี่เราป้องกันได้ไหมครับ ถ้ารักษาไม่ได้ญาติมักจะกลัวนะครับ เราก็ต้องบอกว่ามันมี ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ที่เราสามารถป้องกันได้เหมือนกัน ไอ้ vascular risk factor อย่างที่ผมกล่าวแล้วนะ คนไข้ที่มี vascular risk factor ต่างๆ พวกนี้ก็ทำให้เกิดอัลไซเมอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ พวกนี้ก็เป็นอันที่เรามียารักษาป้องกันในระดับต่างๆนะครับ อันอื่นๆพวก environment smoking alcohol พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะก่อให้เกิดอัลไซเมอร์ได้ง่ายกว่าคนปกตินะครับ